โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ มาได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็น อ่าเอาไอ้อ่าไม่ใช่เปลี่ยนจากแบบ Battle Pass เป็น Event เป็น Event Pass แล้วนะ นี่นะครับเป็น Event Pass แทนเมื่อก่อนเป็น Battle Pass ราคาก็ลดลงด้วยจาก หนึ่งพัน เหรียญเหลือ เจ็ดร้อย เหรียญนะครับผมผมมีอยู่ หกร้อย กว่าเหรียญก็ยังซื้อไม่ได้โอเคแล้วมันก็โหมดเข้ามาไม่ใช่โหมดใหม่นะเป็นโหมดนานละ มันเอาโหมดแบบเดี๋ยวเอาเข้าเดี๋ยวออกครับผมเป็นโหมด Wingman เดี๋ยวจะมาเล่นโหมดนี้นะ โอเคนี่ครับผมมันเพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยผมก็เพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าในโหมด Wingman ครับผมโหมด ผู้ชายมีโหมด ผู้ชายมีปีก <laughs> ประมาณนั้นโหมด Wingman ไม่ใช่หรอกไอสัตว์เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นโหมดยังไงเจอกันในเกมครับผมจัดไป มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหอยู่กันด่าน Depot ด่าน Depot นะครับผม แล้วก็มันเป็นโหมดสองสองนี่หว่า ผมก็จำไม่ได้เอาเล่นกันแค่สามตาก็ชนะแล้วนะ โอเคเดี๋ยวขอซื้อปืนก่อนแล้วกัน เอ่อปืนอะไรดี ปืนนี้ละกัน เอส แอล ซี ครับผมเพราะว่าปืนอื่นมันโดนปรับ โอเคไปเลยครับผมโหมด Depot ไม่ใช่โหมด Wingman ด่าน Depot โหมดเล่นสองสองแล้วมันสามราวจบเลย ไอตัวนี้เนียนมากๆครับผม โคตรรากหมาเลยสันดาน โอเค ทำมาโชว์สเต็ปบ้านกกอก โอ้ปืนนี้โดนปรับละ แล้วตัวดีผมกดไม่ได้วะ เฮ้ย ตัวดีผมกดไม่ได้วะ อ๋อแล้วทีมผมไม่ไปเกิดใหม่วะ อ๋อไม่ใช่จบไวนี่หว่ามันมีด้านบนบอกอยู่กี่ตัวกี่ตัว มันคล้ายๆโหมดไอ้ Strike Out ที่แบบว่าที่เล่นกันสองสองอะ ทีมกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มาช่วยยิงเลยอะไหนวะ ตายไปครับ ตายไปครับกลัวตายโอ้ปืนนี้โดนปรับว่ะ โอ้ปืนโดนปรับหมดแล้วดิแสดงว่า โอ้ขนาดปืนนี้ยังโดนปรับครับผม แล้วทีมผมเนี่ยสารไม่มีผสมอีกละ ไม่มีจอกไม่มีจระเข้ผสมครับผม เฮียล้วนโอเค เฮียล้วนม่วนแท้ โอเค มา ได้ยินเสียงครับผมเสียงรอสายของคุณนาย โอเคอุ้ย แม่งเอ้ยมันอยู่ตอนไหนวะสเต็ปบ้านกกอกยังไม่ลงครับผมปืนนี้โดนปรับแล้วนี่หว่า มันยิงไม่ค่อยตรงละเป้า บ้านกกอกไอ้กระจอกโดนกู โอเค มันอยู่แถวนี้ครับผมไอ้ตัวนี้ มันโอ้โห เม็ดเดียวตาย ลูกซองอะไร โอ้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ยสามราวครับผม สามราวรุ่นราวคราวเดียว รุ่นราวคราวเดียวกัน ฉันและเธอ โอ้ เนียนมากๆเลยพี่แก ก็ได้นะบางที เอ้าไอสัตว์ โอ้ อะไรวะ มันแฮกระเบิดผมมันแฮกระเบิดของตัวนั้นน่ะ ของตัวทีมเราครับผม เหงาเลยเหงาเลยไม่เคยกลัวโอ้ตาย ได้ทีมดีก็มีชัยครับผม ได้ทีมแบบควายไทยก็ตามที่ได้เห็น เช็คไป ทีมกูมันวัวไม่เลิกที่ โอเค ยิงมัน ยิงมัน สวย โอเคเอาให้ชนะดิ ลากกูมากูก็โอ้โหลูกซองเกลียดจัง ลูกซองแม่งเหี้ยจังวะ คือยิงตายไวเกินครับผม ตายไวเกินเชิญในครัว สวยยิงมัน สวย อยู่ตรงโน้น อยู่ตรงโน้นครับผมไอตูน ไอตูนจะตายแล้วนะ สวย เอาไปก่อนหนึ่ง ครับพี่ พี่เนียนมากๆเลยมั้งผมไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ โอ้โห คนเดียวแปดตัวครับผม มา หมดนี้ต้องมากับคู่หูดูโอว่ะผมว่า มาคนเดียวนี่ยากอยู่นะ เจอแต่ทีมแบบ อัปมงคลครับผม อัปมงคลซนชิบหาย มา เอาระเบิดอัพปืนให้เต็มก่อนครับผมปืนนี้ก็โดนปรับว่ะ ยิงระยะไกลแบบก็ยิงไม่ดีละ แต่ก็อย่างที่บอกครับผมคนมันโหดไม่ต้องโทษใครให้เยอะ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะกันเปล่าๆโยนไป ก็เวอร์ไปนะน้องเอาระเบิดกูไป โอเค ซี โฟร์ ครับผม ซี โฟร์ พ่อโดกู อยู่ตรงนี้สองตัวเลยว่ะ เดี๋ยวเรามันเดิน ผมดักครับผมผมดักเพราะว่าผมมีสเต็ปบ้านกกอกเอ้าโอ้โห ตายอีก โอเคเอา ซี โฟร์ มาอีกหนึ่งขั้น ยิงบ้างเหอะ อย่ามัวแต่เลอะเทอะ เจอละ อยู่ตรงนั้นครับผม เดี๋ยวผมรอ ผมรอให้มันทำภารกิจ อย่าอย่าอย่าออกไปตาย เออ ซุ่มไว้ครับผมเสือซุ่ม เสือซุ่มขยุ้มมัน ไอ้โง่เอ้ยกูก็บอกอย่าออกไปตาย ไอ้ควายไม่เคยเชื่อฟังครับผมเอ้าระเบิดอย่างคูลดาวน์ไม่เสร็จนี่หว่า เอ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ออกโอ้โหยิงออกแล้ว ยิงไม่ออกบอกเก่ง ยิงไม่ออกบอกว่าเก่งจังโอ้โหยิงไม่ออกจริงว่ะ โอเคเดี๋ยวอัพระเบิด ซี โฟ ให้เต็มครับผม เพราะว่าของมันต้องใช้ โอเค
The enemies have five reinforcements remaining.
ผมเจอละ ผมเจอเขาแล้ว อุ๊ย โหหลังก็มีหน้าก็มา บ้าไปเลยบ้าไปเลยไม่เคยกลัวหรอก บ้าไปเลยไม่เคยกลัวหรอกนะโอ้ไอสัตว์
Lost the objective.
โดนระเบิดตัวเองตายด้วย นักเลงหัวไม้ชัดๆโอเค แต่ก็ได้อยู่เพราะว่าผมมันโหดเกินมนุษย์ โหดเกินมนุษย์มนุษย์ โอเคมา โผล่มา โผล่มาดิจาพนม มันอยู่ไหนวะ สวย เจอละ เจอละจาพนมไอตัวจาพนม โหยิงระยะไกลไม่ดีเลย ปืนต้องเปลี่ยนละมั้งผมว่า ทีมันครับผมชีวิตเหลือหนึ่ง แล้วมึงไปยืนให้มันยิงทำไมเล่า ไอ้ควาย ไอ้ควายโอเคลูกกระสุนไม่เข้าใครออกใคร อือหือ พ่องเฮ้ยสัตว์เลือดเหลือเอ้าไอ้สัตว์ทีมกูออกเลยวะ โอ้โห หนึ่งสองครับผมแบบนี้ก็หมองกันได้ ผมบอกเลยว่าร้ายก็เป็น ก็อย่างที่เห็น โอเค หนึ่งสองคุณคิดว่าผมกลัวมันหรือเปล่า
Come out wherever you are.
ผมให้คุณทายเราลองดูเล่นๆถ้าผมกลัวมันผมคงไม่บุกมาแล้วก็จุกมัน บุกแบบจุกๆบุกแบบจุกโอ้โห กูเกลียดลูกซองมึงจริงๆเลยว่ะไอ้สัตว์กูพูดตรงๆตาย สวย ดีครับผมเกิดมา อย่ายิงโอ้โหยังตาย โอเคหนึ่งสองครับผมก็หมองกันแต่ไม่ค่อยมันนะแบบนี้ คนมันน้อยอ่ะ คนมันน้อยแม่ชะมอยมันเยอะครับผม ออกมาดิ ออกมาดิอัปรี อัปรีอีสปอร์ตโอ้โหตาบอดอีกกู ตายแน่นอน พ่องเหยสัตว์เอ้ย โดนลุมว่ะ ทำไปทำมาแพ้อีกกู โคตรกูรู พ่องเหยสัตว์เอ้ยอะไรวะ เล่นยากจังงานหนึ่งสอง แล้วปืนนี่แม่งก็โดนปรับด้วยตาย
We're out of reinforcements.
อุ๊ย พ่องเหยสัตว์ พ่องเหยสัตว์มา พ่องเหยสัตว์ เอาไปก่อนหนึ่ง พ่องเหยสัตว์
Scanners active.
กูเห็นหมด อย่ามางดเชื่อ เห็นหมนก็เชื่อ เห็นหมนก็เชื่อ เบื่อจะทวงแล้ว ผมเบื่อจะทวงคุณแล้ว โอเค หนึ่งสอง มาต่อโห งานหยาบก็ผมบอกตรงหนึ่งสอง แต่ก็มองกันได้ ผมบอกตรงๆ โอเค ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เพราะว่าคนมันน้อยไง คนมันน้อยไม่ค่อยมีอะไรให้ยิงครับผม มันแบบรู้ทางกันง่ายเกิน โอเคมา ก็ต้องลุยกันต่อครับผม ก็ต้องใส่กันให้สุด เพราะว่าชีวิตนี้ไม่มีใครหยุดกันอยู่ โอ้ ตาบอดอีก เจอละ มาดิ มาเดียบรี มาเดียบรี โอ้โห เซ็งระเบิดมันว่ะ โอเค รีบเล่นให้จบดีครับ มันจะสิบกว่านาทีละ หวย กูมีโปรเทค กูมีโปรเทค โปรเทค โปรเทคชั่น ก็ได้นะ
Lethal out.
โอ้ ระเบิดโยนไปนู่น โคตรพี่ตูนในสาร อุ๊ย ควยเย็ดแม่ โอ้ หนึ่งสองก็ผมมองเกิน มาแล้วหรอ มาแล้วหรอหมอยุ
Silence.
ตาบอดกูตายแน่นอนแบบนี้ กูตายแน่นอน โอ้โห คนมันตาบอดไง โห แบบนี้ไม่จบง่ายๆนะผมบอกเลย แล้วทีมกูมันจะเข้าออกครับพ่อมันหรือไงวะ อย่า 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 ขอร้องน้องอย่าทำ โอเค
Show yourself.
ตายไป อุ๊ย อุ๊ย ก็มาได้นะ ถ้าต้องการ ถ้ามีความต้องการสูงครับผม ว้าว พ่องเหยสัตว์เอ้ย เหี้ยจังวะ หนึ่งสองก็ผมมองแน่นอน
Lethal out.
ซีโฟกูอยู่ไหน
Yo.
คุย ไอสัตว์สำรวย มาดิครับไอสำรวย มาดิครับ
Lethal out.
โหไม่มีคนเดินเลยเหรอ คนเดิมๆมาเดินกันมาบ้าง ตาย โหไม่ชนะจริง เชื่อไหมว่าไม่ชนะจริง เพราะว่ามัน หนึ่งสองไง ถ้าหนึ่งหนึ่งนี่ถึงของไปละ หนึ่งสองก็หมองมน
Wherever you are.
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
Come out, come out wherever you are.
โอเคเจอ เล็งนานไหม จะเล็งกันอีกนานไหม โอ้แพ้ละ แม่งนานว่ะโมนี้กูไม่เล่นละทีหลัง โหทีมกู เข้ามาหาพ่องเข้ามาแล้วออก โคตรกระจอกไอ้สัตว์ ลูกอี ลูกอี ก็มาได้นะจ๊ะ แพ้พ่องเอ้ย เดี๋ยวผมขอเล่นอีกราวนึงถ้ามันไม่ชนะแล้วผมกดยอมแพ้เลยเพราะมันเล่นยากครับผมหนึ่งสอง หมองกันเกินอะ พ่องเหยสัตว์ควาย โอเคขอเปลี่ยนปืนนิดนึงครับผมปืน โหมันปืนแม่งก็ไปปรับของผมซะหมดเลย ไอสัตว์ ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับผม คนไทยมันยังทำ โอเคสิบสามนาทียังไม่จบคิดดูแล้วกัน ขนาดเล่นกันคนน้อยนะ ไอสัตว์โคตรจ้อย โคตรจ้อยโคตรต้อยต่ำ
Show yourself.
ใจเย็น ใจเย็น ตาย ไอ้ควาย ไอ้ตัวนี้ก็แอบเนียนจริงๆเลยนะบางที อือหือ โอเค ได้อยู่ มันชุบกันตรงไหนวะ เจอละ
Utility out.
บอดไหม ถ้าบอดก็จอดกัน ไปไหนเล่ากูอยู่หลังมึง เรื่องทำตึงนี่ขอให้บอกมันเลย ขอให้บอกมันเลย โอเค ผมเจอละ
Come out, come out wherever you are.
เจอละ ไม่ใช่เจอแค่ละด้วย เจอเป็นสอง โอ้โห ปลา ปลาในความมืดครับผม เอ้าสัตว์ เมื่อกี้ผมปาในความมืดโคตรเท่เลย โดนแฟลชครับผมแต่ยังปาโดน มาดิ มาเดี๋ยวปลีเดี๋ยวผมรอโยน ซี โฟร์ มาเดี๋ยวปรี ตายไปมึง เจอกันหนึ่งสองครับผม หนึ่งสองก็หมองมน
Come out, Come out wherever you are.
เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย อื้อหือ ถ้าผมแพ้ราวนี้ผมกดยอมแพ้เลยไม่ใช่อะไรมันจะนาน เข้ามาหาพ่องเข้ามาแล้วกดออก โคตรกระจอกไอสัตว์ โคตรกระจอกไอสัตว์ตาย
Lethal out.
ตาย โอ้โห มาดิ ไอ้หน้าเหี้ย
Five lives left. Let's make them count.
ลุมกูไอสัตว์ไอปู ไม่เคยกลัวหรอกนะ มันเล่นยากว่ะ มาดิครับหน้าเฮียโอ้โหหน้าเฮียไม่ตายด้วย เดี๋ยวรอก่อนไอสัตว์กูแพ้กูกดยอมแพ้แน่นอน ไม่ไหวจริงครับผม ให้พ่อมาเล่นเถอะไอสัตว์
Scanners active.
โอ้ ยิงมา ยิงมาดิคาโมย อย่ายิง
Enemies have five lives left. Keep up the pressure.
ไปไหนหรอวะ ให้กูชนะเหอะ
Lethal out.
ตาย เดี๋ยวไล่ล่าตัวนี้ก่อนครับผมไม่รู้มันไปไหนละ
Objective secured.
ไล่ล่ามันก่อนโอ้โห
Little help?
อ๋อไม่ลงจริงๆครับผม โอเคผมเต็มที่แล้วผมบอกตรงหนึ่งสอง
Objective.
ทีมมันไม่ใช่เล่นไม่เป็นดูดิ
You're all that's left. No more reinforcements available.
ถ้าหนึ่งหนึ่งกูไม่กลัวเลยหรือว่าสองสองไอ้สัตว์ให้เพื่อนกูมาเป็นโล่กำบังให้สักนิด ไอ้สัตว์ก็พิชิตชัยละ นี่ให้พ่อมันมาเล่นอย่างเดียวครับผมทีมแบบนี้
Friendlies eliminated.
พ่อตายพวกควายกูไม่เล่นละ
Line.
ไป เหี้ยอะไรเนี่ยกดยอมแพ้ไปแล้วกดยอมแพ้ไม่ได้ด้วย โอ้โห โหมดที่จัดครับผมผมกดยอมแพ้ไม่ได้ขนาดผมอยู่คนเดียว เพื่ออะไรก่อน ให้กูเล่นทำไม มา อยากให้กูเล่นก็เล่นไอ้สัส เย็ดแม่อุ๊ย
Let's cut our losses and get out of here.
โอ้เย็ดแม่ต้องให้กูโดนยิงก่อนถึงจะยอมแพ้ได้โอเคสวย